ที่นักเรียนเห็นบนโต๊ะนี่ก็คืออุปกรณ์การเล่นตลกทั้งหมด เดี๋ยวเราค่อยๆมาทำความเข้าใจกับมัน ทีละอันทีละชิ้นทีละชิ้น
ครูคะ ใส่มาทำไม
ใส่มาให้ถามไง ถ้าอาจารย์ไม่ใส่มาจะได้ถามให้ใส่มาทำไมใส่มา เอาล่ะพวกเราวันนี้มาทำความรู้จักกับอุปกรณ์บนโต๊ะนี้ก่อนเห็นกันไหมเห็นกันไหมรู้จักไหมนี่คืออะไร
จักครับฟิวเจอร์บอร์ด
หรือเรียกอีกอย่างว่า
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ตลกตลกเหรอ นี่คือพัดอุปกรณ์การที่เอามาตีหัวกันใครยังใช้ไม่เป็นยกมือขึ้น
ผม
เคยเห็นมาก่อนหรือเปล่า
เคยเห็นบ้างครับ
เคยผ่านตามาบ้างไหม
เห็นบางที
ลุกมาเห็นบางที อ่ะลองดูซิว่ามันใช้ยังไงจับแล้วตีหัวอาจารย์ ทำไมไม่จับทางนี้ หรือถนัดทางนี้
ครับ
เสือกถนัดทางนี้ซะด้วย อ่ะจับทางนี้จับทางนี้ตีมาแล้วมันจะไม่เจ็บมันจะบีบเข้าหากันมันเป็นพัดอ่ะตีอาจารย์ใหม่ น่มึงเป็นพาราดอนเหรอจะตบหน้านี้ มึงยกขึ้นมาแล้วฟาดลงมานี่สิตบหน้านี้ทำไมเดี๋ยวก็หน้าแหกอ่ะลองดูลองดู อ่ะนี่อาจารย์จะสาธิตให้เวลาตีตีอย่างนี้ เนี่ย พับพับนี่เข้าใจไหม สนุกสนานเอาลองดูมันไม่เจ็บพับนี่ผู้หญิงก็ตีได้ตีได้ลองดูไม่เจ็บนะเจ็บไหมไม่เจ็บลองดูลองดูแน่พัดผ่านไปแล้วหนึ่งชิ้น
เหรอคะ
ต่อมา อันนี้คือ
ท่อยายครับ
เฮ้ย
เขาเรียกท่อยาง
มันพูด
มึงอยู่ข้างๆไม่เตือนมันนะ
ควาย
ท่อยาง
มันไม่เจ็บดูเหมือนเจ็บแต่ไม่เจ็บเพราะมันเป็นอะไรเป็นท่อยางตรงกลางมีรูเห็นรูไหม เห็นรูไหม
เพชรก็มีรูครับ
มีอะไรไหม
เพชรก็มีรู
นี่เขาผู้หญิงไปบอกเขามีรูมึงทะลึ่งทะลึ่งไหมล่ะ ทะลึ่งไหมล่ะ อย่าทะลึ่งกับสุภาพสตรีอย่างนี้อ่ะใครท่อยางมานี่ลุกขึ้นมานี่ลองดูลองดูมันจะไม่เจ็บนะนักเรียนเห็นว่าเสียงดังสนั่นอย่างเงี้ย มันเจ็บหรือเปล่ามันจะไม่เจ็บให้เพื่อนลองเลย
ครับ
ไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคยครับ
ลองดู <coughs> แหมสภาพมึงกูตีไปนี่มึงหักกลางแน่ๆไม่เป็นไรลองดูเจ็บบอกเจ็บไม่เจ็บก็บอกไม่เจ็บเลยนะเข้าใจไหมลองดูดูนะ
ไม่เจ็บ
นี่นะ
แต่แสบ แต่แสบ
ที่พูดเล่นเหรอ
พูดจริงครับ
ต่อไปตีที่หัวกันแล้วกัน
ครับ
เวลาตีหัวก็ต้องตี
หัวหนากว่า
อ่ะหัวหนากว่ากะโหลกนี่ไงเนี่ยตีลงไป โอ้อย่างนี้
เจ็บไหม
เวล
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลย
าจับอย่างนี้นะลูกจับอย่างนี้กันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จับอย่างนี้ แต่ถ้าคนไม่เคยเล่นนะไปจับอย่างนี้ไม่ได้นะ
ทำไมอะคะ
เอาตีไปมันจะเลยไงมันจะเลยไปกกหูนี่ไงเห็นไหมโดนไปข้างนี่เห็นไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
จาน
ลองอาจารย์ไหมจะลองอาจารย์ไหม ลองตีอาจารย์ไหม
ได้ครับได้
เอาเล็กก่อน ลองจากอันเล็กตีมา
จับอันนี้ใช่ไหมครับ
จับมาเลย เบาไป
เบาไปเบาไป
ไม่ใช่
ตีไว้อีกตีไปลูกยังลูกยังอีกยังไม่หยุดกันอีกเหรอ
เอ้า
ยังไม่หยุดกันอีกใช่ไหม
ก็ลองดูไงคะ
อาจารย์บอกให้ลอง
พอแล้วมั้งคนของคนพอ
อ๋อค่ะ
อ่ะต่อไปนี่ทอยางไปแล้วนะพัดไปแล้วนะ ต่อไปนี่คือ
อันนี้คือถาด
ถาดอะไร
เหล็ก
อ่ะเราเนี่ยมาตรงนี้มาตรงนี้ เฮ้ย
เดอะแมท
แต่ไม่เคยเจอตลกอย่างนี้ ถอดเลย ต่อไปเราบ้าง
ครับ
เคยคุ้นเคยอะไรกับมันไหม
คุ้นเคยครับ
อุปกรณ์อันนี้
ครับ
ตีให้จังหวะดนตรีก็ได้ ลองดูนะ แต่แดด แต่แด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  แต่แด แต่แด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  แต่แดแดแต่แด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 แต่
โอ
นี่ไง
้
เบิ้ลอย่างนี้เลย ตีได้ไหมอ่ะลองดู
ได้ครับ
อ่ะลองตีจานดู ตีมา ตลกตลก เสียเวลากูนี่นะกูต้องไปถอนที่อื่นอีกนะเนี่ยอ่ะพร้อม ตี จมูกอาจารย์อยู่ไหม
ยังอยู่ยังอยู่
ตีไม่เป็นอย่างนี้เขาเรียกตีไม่เป็นเวลาตีอย่าปาดลงอย่างนี้สิเข้าใจไหมมันก็ทั้งหน้าทั้งอะไรไปหมดเลยเวลาตีตีให้มันเต็มเต็มใบตีให้เต็มเต็ม
เหยียบแล้ว
ให้จังหวะอาจารย์ตั้งหลักนิดนึงแล้วเราค่อยกดมาให้อาจารย์ได้เกร็งนิดนึงก่อน
มีตั้งตัวยัง
ได้แล้วตีย้อนกลับหลังมาเพราะเอาบุบให้มันนูนออกไป
เออ
ปาดได้ปาด เอาถอดหัวอาจารย์ไปตีบ้านเอาไปที่บ้านเลยไหม
ไม่ครับอาจารย์
ให้เกียรติอาจารย์นิดนึงสิเวลาตีอาจารย์ผู้ใหญ่แล้วก็ตีแบบว่าให้เกียรติอะเวลาตีให้เกียรติตีไงครึ่งใบก็พอแล้วไม่ต้องเยอะ
ครับอาจารย์ ได้ครับ
ลองดู
อุ้ย
ขอบจะขอบ
ไม่ต้องมาขอบคุณผมหรอกครับอาจารย์
ขอบถาดนี่ไอ้เหี้ย ขอบถาด
อ๋อ
พัก
อาจารย์ค่ะ
เฮ้ยแฉะนี่เลือดหรือเหงื่อ
เหงื่อ
อุปกรณ์ที่เห็นอยู่บนโต๊ะเนี่ยนะมันสามารถเอามาเป็นมุกได้หมดเลย
ครับ
อันนี้ของใครมาวางไว้เนี่ยใส่แว่นนี่เกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับหูครับ
เป็นไรคะคุณเป็นอะไรคะ
จำไว้เลยนะจำมุกเขาไว้
จำไปเล่น
อย่าได้ไปเล่นที่ไหนอีกเข้าใจไหม เดี๋ยวจะเสียอาจารย์สาวกรีดลองดู เฮ้ยดูดินี่ไง
อะไรคะอะไร
ทำเสียงเล็กๆร้องเพลงได้ใส่แว่นร้องเพลง ถึงสูง เอาเดี๋ยวเอาติ๊กชีโร่ดีกว่าอ่าฮะ
เพลงอะไรวะ
สูงอีก สูงอีก สูงขึ้นไป มึงกับแว่นอะออกไปเล่นปากซอย ใส่ให้มันตลกยังไงเนี่ยใส่อย่างงี้ดู
อาจารย์ใส่เลย
โอ้ใส่เลย อาจารย์ใส่เลย ไม่มีใครขัดอาจารย์หรอก
กลับมาอาจารย์กลับมาไปยูเทิร์นก่อนยูเทิร์นก่อนกลับรถกลับรถ
เออ
อาจารย์เป็นคนกัมพูชาป่ะฮะ
ทำไม
ฮานอย
ฮานอยคืออะไร
ฮาทีละนิดฮาทีละหน่อย
เยอะ
ฮาหน่อย
ฮานอย
นี่
ฮานอยมันเพี้ยน
มีสมองไหม นะกูจะเล่นก็เล่น
อาจารย์เป็นชาวเกาะป่ะครับ
เอายังไม่หมดไม่หมด
เอา แล้วก่ออะไร
ฮาวาย
เมื่อกี้ฮานอยแล้วมีฮาวายฮานอยยังเงียบอยู่เลยมึงเอาฮาวายมาอีกแล้วเหรอ
ครับ
เขากำลัง
มันใหญ่
ใหญ่มาก
ฮิตค่ะอาจารย์
เลยครับอาจารย์
ลองดู โอ๊ย ใครแกล้งครู อุปกรณ์ชิ้นต่อมาที่อยู่ตรงหน้าครูนี่ทุกคนเห็นกันไหมว่านี่คืออะไร
ข้าวหลามหนองมนครับ
นี่คืออุปกรณ์ตลกชิ้นล่าสุดในวงการตลกนี่ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งอันนี้เป็นการ วัดความฮา
เราใช้ตลับเมตรวัดความฮาไม่ได้นะครับ
อันนี้เล่นมุกอาจารย์ใช่ไหม
ไม่รู้ว่า
ถ้าจะเล่นมุกเล่นใหม่ เอาอะไรดี
อุปกรณ์อันเนี้ยมันฉลาดล้ำฮะ
มัน อันนี้ฉลาดล้ำฉลาดดูตรงไหน
หัวมันแหลมนี่ฮะหัวมันแหลมอยู่
หัวแหลมฉลาดล้ำใช่หัวแหลมฉลาด <laughs> ฉลาดกับมึงเยอะ สาธิตวิธีการใช้ยังไง เห็นไหมไอ้นี่มันยื่นออกมาเห็นไหมทำอะไรได้บ้างทุกนักเรียนทุกคนมันทำอะไรได้บ้าง
แค่ขี้มูกฮะ
มัน
ได้ ก็ได้
แค่ขี้ฟัน
ใครจะเล่นต่อจากอาจารย์ไหม
น่าจะไม่มี
ไม่อาจารย์ได้นี่แคะได้ตรงนี้ได้
แค่หู
แคะหู
ขี้มูกทีนึง
<laughs> ไปขี้มูก
แค่ฟัน
มันจะสกปรกไปไหม
อาจารย์มาแนวนี้
อ่ะมาสาธิตวิธีการใช้เป็นเครื่องวัดความฮาของแต่ละคน ตุ่มกดนี่เห็นไหม
อะไรนะคะ
ตุ่มกด
โหอาจารย์โคตรเชยเลยอ่ะเขาเรียกว่าปุ่ม
ก็เรียกได้ไงแต่อาจารย์อนุรักษ์ภาษาไทยเอาไว้ตุ่มก็ได้
ตุ่ม
ดูอาจารย์จะเริ่มสาธิตณบัดนี้เดี๋ยวนับ1
บ้างไหม
2 3อาจารย์จะกดเลยนะทุกคนพร้อมนะ
ครับ
1 2 3